สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม อ่า แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเมนูนี่เลยครับผม แคบหมูน้ำพริกหนุ่มนะครับผม เป็นของฝาก จากจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับ เพื่อนๆไปเที่ยวเชียงใหม่มานะครับผม ก็เลยแวะมาฝากนิดนึงนะฮะ <laughs> ก็ลองคิดเมนูเลยว่า จะถ่ายคลิปอะไรดีนะครับผม อ่า มีของมาฝากพอดีแล้วก็จัดซะเลยนะฮะ อ่า น้ำพริกหนุ่มนี่อ่า ที่ที่แถมมาไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะฮะ ผมก็เลย อ่า จีพริกใส่ลงไปนิดนึงนะ ตอนแรกกะจะตำเองแล้วกลัวไม่ใช่น้ำพริกหนุ่มนะ กลัวจะเป็นน้ำพริกหนึ่งนะครับผม อ่ะ เป็นไงล่ะ มุกถ้าไม่ฮาก็กดข้ามนะฮะ <laughs> อ่ะ ก่อนไปรับชมคลิปนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ไป อ่ะ จัดกันเลยคำแรกนะฮะ นี่ โอ้ อืม ลมหนาวซะด้วยทุกคน <laughs> อากาศเย็นแล้วนะฮะ อืม น้ำพริกเขียวๆนี่ผมตำใส่ใหม่นะทุกคน ข้าวเหนียวร้อนๆบวกไข่ต้ม จับมาก ดีไม่ทันตั้งตัวนะเขาเอามาให้เมื่อกี้ก็ จัดเลยนะฮะ อื้อหือ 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 ลมพัดแบบ ลมหนาวเลยทุกคนตอนนี้นะฮะ ไม่ได้เอาเสื้อแขนยาวออกมาด้วย อื้อหือ นี่เพื่อนเห็นผมชอบ กินก๋วยเตี๋ยวนะฮะ แบบถ่ายคลิปกินก๋วยเตี๋ยวบ่อยก็เลย ซื้อแคบหมูมาฝากนะฮะแล้วก็ มีอย่างหนึ่ง หมูส้มนะครับผมรู้จักกันไหมที่ห่อใบตอง นะฮะอันนั้นแหละฮะหมูส้มนะฮะ <laughs> อันนั้นผมยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินนะหมูส้มนะฮะ อืม อืม หนาวครับทุกคน <laughs> ไม่คิดว่าข้างนอกอากาศจะเย็นขนาดนี้นะฮะ ในบ้านอ่ะอุ่นมากๆ หนาวด้วยบวกลมพัดด้วยนะฮะ อืม อืม โอ้ลมแรงมากๆ จริงอีกถุงหนึ่งเป็นแคบหมูที่มันเป็นเส้นยาวๆนะทุกคนที่ไว้กินกับเนี่ย กินน้ำพริกหนุ่มอ่ะ ผมชอบแคบหมูแบบนี้มากกว่า อร่อย แบบ แคบหมูมันเป็นเส้นยาวๆทุกคน กินไปนานๆมันจะคอแห้งนะฮะ อื้อหือ หนาว อืม ลมพัดแบบนี้ แคบหมูเหี่ยวไวเหลือเกิน หมดยังเนี่ย ไม่เห็นเลยน้ำพริกนะฮะ อยู่ไหนเนี่ย ได้ข้าวเหนียวเนาะ ไข่ต้ม กินกับน้ำพริกหนุ่มแคบหมู สุดๆ ไม่ได้เตรียมของไว้รอนะ ไม่คิดว่าเพื่อนจะแบบ แวะเอาของฝากมาให้ก่อนเข้าบ้านนะฮะ อ่ะกลับมาเชียงใหม่ยังไม่เข้าบ้าน เอาของมาฝากก่อนนะฮะ <laughs> เอาละเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ แคบหมูน้ำพริกหนุ่มของเรานะฮะ อ่ะ ไม่ใช่ของเราสิ ของเพื่อนนะฮะ <laughs> อ่าใครอยาก ลองกินลองชิมก็ไปเที่ยวเชียงใหม่ก็ แวะกินดูได้นะครับผม อ่ะ เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะฮะและสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ